สวัสดีครับคุณผู้ชมกับข่าวข่าวล่าสุดของน้องกีต้าร์นิภาพร หลังจากที่เสร็จจากการถ่าย MV ล่าสุด และคุณผู้ชมจะเห็นภาพบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงของน้องกีต้าร์และได้เห็นในแต่ละฉากแล้วเป็นบางส่วน ยิ่งทำให้ FC แฟนคลับ ยิ่งให้ความสนใจอยากชมมิวสิกวิดีโอเพลงเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ และฉากที่เป็นโมเมนต์สุดน่ารัก จะเป็นฉากที่น้องกีต้าร์กอดกับคุณยาย เป็นภาพที่น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ และไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นแบบไหน โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ พอหลังจากเสร็จจากงานการถ่ายทำ MV ของน้องกีต้าร์และน้องกีต้าร์เองได้โพสต์ล่าสุดในการไปเที่ยวที่แก่งเลิงจานจังหวัดมหาสารคาม ถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ยอดนิยมที่สุดในจังหวัดมหาสารคามเลยก็ว่าได้นะครับ และเป็นวันพักผ่อนแบบชิลๆ1วันนะครับ และที่สำคัญนะครับ คุณเวียงได้แอบแซวอีกด้วยว่า เป็นตาเย็นแทนอจ้า คือโมเมนต์สุดน่ารักของคุณเวียง ที่หลังจากเพิ่งไลฟ์สดร่วมกันไป ในไลฟ์นำแหน่ที่ห้องอัดสบายใจไปหมาดๆนะครับ และแต่ละท่านก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลเพลงไปล่าสุด ขอให้ฟ้าสุขใสของคุณเวียงนฤมลนั่งนำแหน่ของเต๋าภูศิลป์ และเพลงลาทินกีต้าร์นิภาพรนะครับ หรือจะย้อนเข้าไปชมเพลงพิเศษในไลฟ์สดของเต๋าภูศิลป์ได้เลยนะครับ ในเพจเต๋าภูศิลป์และมาปิดท้ายกันกับคิวงานล่าสุดในวันเสาร์ที่ 2 กันยายน ปี 2566 ที่คุณผู้ชมสามารถไปให้กำลังใจน้องกีต้าร์ได้ในงานโอท็อปของดีหนองแค ณ สนามกีฬาเทศบาลตำบลหนองแค อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะครับ พบกับน้องกีต้าร์ได้ในเวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับ 1 ชั่วโมงเต็มกับความสุขที่คุณผู้ชมจะได้รับนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกีต้าร์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ